ตอนน่อไป <c oughs> ขอบรรดาท่านพระบิทธ์สมมณรทั้งหลายและญาติโยมบาสกกุมบาสีกาฟังกฎข้องกรรมเรื่องนรกกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะพูดเรื่องเอเวจีมหานรกอีกเพราะว่านรกคุ้มอื่นก็หาตัวอย่างยากเหลือเกิน เพราะว่าตามพระบาลีถ้าไม่มีมาถ้าผมจะทำอะไรนอกเหนือพระบาลีไปก็จะกลายเป็นเทวทัตเพียกว่ากลายเป็นคนอากตัญยูไม่รู้คุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผมก็ไม่อยากจะไปอยู่อเวจีเช่นท่านเช่นท่านพระเทวทัตกโกกาดิกะเว็นอันว่าจะมีอะไรก็ตามก็ขอยึดพระบาลีไว้ก่อน วันนี้ขอนำเรื่องที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดไว้ในพระบาลีก็เรื่องเก่าคือปลาชื่อว่ากับปิละความจริงเล่าไว้แล้วในที่อื่นแต่าว่าที่นี่เป็นไตรภูมิเราก็ต้องนำมาคุยกันไว้ เพราะว่าจะได้ทราบว่าบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่บวชเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะขึ้นสวรรค์เสกองค์หรือว่าจะไปพรหมโลกกันหมดแต่ส่วนใหญ่จริงๆถ้าไม่ได้ไปสวรรค์กันไม่ได้ไปพรหมแล้วไม่ได้ไปนิพพานจิตใจของท่านที่ประพฤติเลวนั้นก็ไปเอเวจีมหารกเป็นส่วนใหญ่ <c oughs> นื่งมีในความท่านยะทราบได้ตามจริยาของท่านกัปปิละที่เคยฟังกันมาแล้วแต่ว่าน,นี่เรื่องไตรภูมิก็ต้องมาเล่าให้สู่กันฟังความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรเด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารเรื่องนี้ตอนนี้ชัดผมเอาพระบาลีมาอ่านเลย <c oughs> คราวก่อนล่อกันป่นเปลี่นป่นเปลี่นไม่รู้ว่าที่ไหนกันแน่ไม่ทราบว่าพระราชาชื่อว่าอะไรคิดว่าพระเจ้าพิมีสารบ้างหรือว่าคิดว่าพระเจ้าประสเสนาธิโกศลบ้าง <c oughs> อยู่ในประเทตะวันมหาวิหารทรงปรารบปราชื่อว่ากปิละจึงได้ทรงตัดพระธรรมเทศนาว่า มนุสัตว์ชาสะเป็นต้นความเรื่องนี้โดยย่อไม่ยูว่ามีนาดีแต่การมีท่านผู้เป็นพี่น้องสองคนดีกันเกิดในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมันสาชันดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระน,นามว่าพระพุทธกสพปรินิาพานแล้ว สองพี่น้องมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาออกอุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับบรรดาท่านทั้งหลายที่บทในเวลานี้ <c oughs> แต่เร้ว่าตั้งสองพี่น้องนั้นคนพี่ชื่อว่าโสธนะคนน้องชื่อว่ากัปิละ <c oughs> ส่วนบรรดาชื่อว่านางสาธนี น้องสาวชื่อว่าตาปัญน,นาปรากฏว่าเมื่อพี่น้องสองคนบวชแล้วมารดากับน้องสาวก็ตามบวชเป็นพิสุนีด้วยครั้นได้อสองพี่น้องบวชแล้วต่างก็ศึกษาปฏิบัติอยู่ในสำนักของพระอุปชาพะเราในความย่อวันหนึ่งท่านแนวสองก็ถามพระอุปชาว่า ธุระคือกิจที่ต้องพึงทำในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้างท่านบุปริชาก็ชี้แจงให้ทราบว่ากิจในพระพุทธศาสนานี่มีอยู่สองอย่างคือคันธาธุระอย่างหนึ่งและวิปัสนาธุระอย่างหนึ่ง <c oughs> สำหรับคันธาธุระก็ได้กิจได้กิจก,การงานคือหนึ่งการศึกษา หา,าความรู้ในเรื่องของพระศาสนาคือในพระธรรมวินัยแล้วก็ทำกิจกายงานเป็นภาระธุระที่กิจในระหว่างของสงฆ์มีอยู่ก็ทำการงานนั้นอย่างนี้เรียกว่าคันธุระ <c oughs> <c oughs> ก็เป็นอามีอนิสงฆ์ใหญ่แต่วิธุระอีกอย่างหนึ่งก็คือวิปัสนาธุระ ได้เกินได้แก่การเจริญสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาทั้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสให้เป็นสมุเทเฉตปทะรหารเพื่อความพ้นทุกข์ mm. เมื่อท่านโสทนะได้ฟังพะปวบชากล่าวอย่างนั้นก็ขอกราบเรียนว่ากระผมเป็นคนมีอายุมากแก่แล้วขอรับ <c oughs> ขอศึกษาในด้านวิปัฒนาธุระพระอุปชาก็ใจดีสอนตั้งแต่ต้นยันอาราตผลความจริงก็สอนไม่ยากรู้จักวิธีทำจิตให้สงบสุขจากนิวรณ์ห้าประการตามสมควรแล้วก็พิจารณาอริยสัจต,ตัดขั้นห้าเป็นสำคัญ ในเมื่อจิตใจไม่มีความอะไรในขันหา้าก็ชื่อว่าเป็นอรหัตผลจบกันสำหรับน้องชายชื่อว่ากปิละคิดว่าตัวยังหนุ่มขอศึกษาในด้านคันธุระเมื่อท่านศึกษามาไม่ช้าทั้งสองคนศึกษาต่างกันท่านโสธนะศึกษาในด้านวิปสสนาธุระก็ไปอยู่ในป่า ไม่ชาก็ได้สำเร็จอารหัตผลสำหรับท่านกปิลละพิกุน้องชายก็ศึกษาในด้านคันธาธุระคือวิชาการในพุทธศาสนาไม่ใช้ก็จบพระไตรปิฎกเป็นอันว่าทั้งสองพี่น้องต่างคนต่างจบคนหนึ่งจบด้วยความบริสุทธิ์แต่ทว่าอีกคนหนึ่ง จบโดยนในฐาน,นะเป็นเสียกระดาษแต่ความจริงเสียกระดาษนี่ก็มีประโยชน์ถ้าจบเสียกระดาษแล้วปฏิบัติให้เกิดมรรคผลอันนี้มีประโยชน์มากแล่วท้าว่าไม่ใช่อย่างนั้นท่านกปิละเมื่อเรียนจบพระไตรปิฎกแล้วคนทั้งหลายพระทั้งหลายก็สรรเสริญเย,ยนยอ ว่าท่านเป็นผู้รู้ท่านเป็นผู้มีความฉลาดในการประพฤติในในการในคำสอนคือในคัำพีต่างๆก็มีลูกน้องมากมีลูกศิษย์ลูกหามากต่อมาลาบสรรการะก็เกิดเมื่อลาบสรรการะเกิดก็มีการเมาในลาบสรรการะนี่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าลาบยองทำต้องฆ่าคนเลว เพื่อลาบสก,กาละนี่เป็นฆ่าคนเลวคนเลวเมื่อเกิดลาบสก,การะขึ้นมาก็มีความเมาในลาบเป็นแล้วก็เมื่อมีลูกศิษย์ลูกหามากมีคนยกย่องสรรเสริญมากเมื่อเป็นอย่างนั้นรายกฎว่าไม่ช้าท่านกัปปละก็เมามันก็ทำในสิ่งที่ไม่สมควร คือที่พระวินัยทรงห้ามเธอก็ทําสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าว่าควรจะทําเธอก็ไม่ทําคัดค้านนี่ว่าคัดค้านพระธรรมวินยัยพระองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาพระสงฆ์นั่นหลายที่มีความรู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเตือนเธอเธอก็ไม่ยอมรับฟังกล <c oughs> ับอ้างแอบ อ้างกล่าวว่าพวกท่านไม่มีความรู้จะมาพูดอะไรท่านเหมือนกับคนที่มีมือเปล่าหาความรู้อะไรไม่ได้เป็นคนโง่คนเง่าประเภทนี้จะมาพูดผมไม่ยอมรับฟังเมื่อพระทั้งหลายทนไม่ไหวก็ไปบอกท่านโสทนะที่อยู่ในป่าท่านโสทนะก็มาตักเตือนน้องชายน้องชายก็ทนงตนแบบนั้น รู้ว่าได้รับการสรนเสริญเย็นยอจากชาวบ้านและบรรดาพระที่ไม่รู้อะไรเป็นลูกน้องมากขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพระอาหารหันต์ไม่ฟังคำตักเตือนด้วยแล้วก็ไม่แล้วก็ขับไล่บอกว่าหลวงพี่นมนต์ไปป่าเถอะเป็นพระแก่บวชเข้ามาแล้วก็โง่เง่าง้ำงะไม่เคยศึกษาพระปริยัติธรรม ได้แต่เป็นนั่งหลับตาอยู่ในปา่าไม่มีความรู้อะไรจงออกไปซึจากที่นี้จะมาจะมาสอนผมนะผมรู้ดีกว่าท่านเป็นอันว่าเมื่อท่านโสธนะได้รับความคำปราโมทจากน้องชายอย่างนั้นท่านก็กล่าวว่าคุณความรู้ของคุณนี่มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าจะนำความรู้เข้าไปเป็นเครื่องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นการสืบอายุของพุทธศาสนาแต่ว่าคุณที่ถ้ามีความรู้อย่างนี้ถ้าปฏิบัติเรวสามจะกลายเป็นทำลายพระศาสนาให้พินาศไปท่านก็ไิละฟังพี่ชายก็โกรธใหญ่ขับไล่พี่ชายไม่ยอมรับฟัง ท่านโสทนะก็กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ครจะรู้กรรมของคุณในเมื่อวาระนั้นมาถึงท่านก็กลับเข้าป่าแล้วก็ไม่มาตักเตือนเ้าจะเตือนเขายัางไงล่ะคนที่ลงโง่เมามันไม่ได้ลาบเสกการะเมามันไม่ได้คำยันยืนแงย่อยสรรเสริญเยนยอแบบนี้เรียกว่าชื่อว่าเป็นคนตาบอดเสียแล้ว ต่อมาภายในไม่ช้าก็ปรายกฎวายุการผ่านไปคนทั้งหลายต่างคนก็ต่างตายท่านโสธนะพี่ชายนิพตายแล้วก็ไปสู่พระนิพพานาะว่าตายนะเพราะชาวบ้านเขาว่าตายกันท่านมรณภาพไปแล้วท่านก็นสู่พระนิไปสู่พรพานสำหรับท่านกบิละพิขโคก็ดี นางสาธนีผู้เป็นมารดาคนดีซึ่งเป็นพิษุณีเหมือนกันนางตาบรรนายคนดีซึ่งเป็นน้องสาวสมัยที่พระท่านหลายท่านตักเตือนว่ากล่าวลูกชายและพี่ชายนางพิษุณีทั้งสองก็พากันโกรธด่ดาว่าบรรดาพิสุสงฆ์ท่านหลายเหล่านั้นช่วยกันดา่าท่านกบิละก็ดา่าด่าพระอื่น นางสาธนีกตาบณาก็ช่วยลูกชายช่วยพี่ชายดา่าอานิสงส์แห่งการด่าเพราะการระแวงสงสัยว่าคนอื่นเห็นว่าพระอื่นอิจฉาิศยาตน <c oughs> นี่วิสัยคนเลวเขาเป็นอย่างนั้นวิสัยคนเลวนีนย่อมสงสัยว่าคนอื่นเขาจะเลวตามเหมือนตน อาศัยที่มีจิตเป็นอกุศลพระอื่นให้คำตักเตือนแนะนำยับยั้งก็โกรธหาว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นอิจฉาเนศียาทั้งนี้ก็เพราะว่าเราเห็นว่าพระพี่ชายหรือว่าพระลูกชายมีลาบสการะมากมีคนเคารพนับถือมากจึงพากันอิจฉาเนศียาอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นทัศนะของคนเลว คนเราถ้าลงเลวแล้วก็คิดว่าคนอื่นเขาจะเลวตามด้วยช่วยกระพือความเลวให้มากขึ้นเดิมนหน้าของกิเลสเมื่อต่างคนต่างตายก็ลงไปสู่อเวจีมหานรกด้วยกันดังสามคนนี่บรรดาท่านทั้งหลาย่ต่ว่าพระของเราส่วนใหญ่เป็นพระดี <c oughs> แต่ก็อย่าลืมนะ จงพากันรักษาความดีมเหมือมนเกลือเมือไวเหมือนเกลือรักษาความเค็มถ้าดีแล้วก็อย่าให้ดีแตกอย่าเมาในลาบอย่าเมาในสรเสริญอย่าที่จะสงสัยว่าใครเขาจะนินทาเราอย่าสงสัยว่าใครเขาจะแกล้งแกล้งเราถ้าเราดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเขาว่าเขานินทาเขาแกล้งแกล้ง ถ้าถ้ากำลังใจของเราเลวแล้วก็บางทีเขาไม่ได้ดินทาว่าร้ายดอกไอ้แบบวัวสันหลังหวะเ็าเรียกว่าแบบวัวส้นหลังหวะไทยเขาจะคุยกันที่ไหนเขาจะเขาจะคุยอะไรกันก็ตามเขาจะปรารบทิ้งใครก็ตามก็คิดว่าว่าตัวอยู่เสมอเช่นเดียวกับสองหญิงแล้วท่านกับปิละ เมื่อคนพระท่านมาปรารพบว่าจงปฏิบัติความดีแต่ท่านก็ไม่ทําอย่างนั้นกลับหาว่าเขาอิจฉาทศยาถ้เห็นว่าตนมีลาบมากมีคนนับถือมากพระหาว่าพระดีดีอิจฉาทศยาสอีกผลอย่างนี้ผมว่าคงไม่มีในสำนักของเราเพราะปฏิบัติสมถะวิปัสสนากันทุกวันถ้ามีอย่างนั้นมันก็เลวเกินไป เพราะมันเป็นมิสัยของสัตว์นรกเมื่อดูตัวอย่างท่งกับปีระกับนางสาธนีกับนางตาปนาใค่ที่ผมพูดในมาชินดานะเพราะว่าเป็นมิสัยของสัตว์นรกเพราะว่าท่านทั้งหมดนี่ลงนรกด้วยอาการอย่างนั้นหนึ่งติดในลาบสองติดในบริวารสามปากไรสี่ใจเสีย แต่จะขึ้นต้นกันจริงๆเพราะว่าใจเสียเวลานั้นวิสัยอรหันยังมีอยู่มีพระอรหัน์อยู่มากแต่ก็ตนเองไม่สนใจทำแต่เพียงโลกีวิสัยกล่าวคือศึกษาได้เพียงปริยัตแล้วก็ดัดแปลงธรทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติดในลาบติดในคำสเสิรน มีอารมณ์อิจฉายุสิยาบรรดาพระที่มีความดีขับไล่พี่ชายซึ่งเป็นพาระหารต์กล่าวปรามาตพาระาารหันต์ปัจจัยเช่นนี้นั้นเป็นปัจจัยของอเวจีมหานรกบรรดาพิสุปสมณเนนทั้งหลายรับฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วยช่วยตักเตือนบรรดาเพื่อนๆกันถ้าเห็นว่าจะทำให้มีอาการอย่างนั้นปรากฏขึ้น เมื่อตกมารกไปแล้วสิ้นหนึ่งพุทธันดรก็ปรากฏว่าท่านกบิละไปไไม้ในเวจีทั้งหมดขึ้นมาเกิดในศาสนาองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาวันหนึ่งบรรดาลูกชาประมงเล่งกันพอหายเหนื่อยก็แหไปทอดเธอก็ติดแหขึ้นมาเกรดเป็นทอง บรรดาพ่อแม่ก็ดีใจคิดว่าลูกชายของเรานี่ออกหาปลาครั้งแรกก็ได้ปลาเกรดเป็นสีทองและปลาสีทองนี่คงจะมีราคามากถ้าเราไปให้คนอื่นเขาจะกดราคาควรเจตถวายพระราชาและก็ประเชตวันนี่พระราชาหินจะต้องมีนามว่าพระเจ้าพิมิสาร เป็นอนวุวาไปถวายพระราชาพระราชาไม่ได้ทราบแล้วที่ในปากก็สงสัยว่าปลาตัวนี้สวยจริงๆแต่อ้าปากไม่ได้ปากเหม่งครุง่งอุจาระตลบอบอวนไปหมดจึงคิดว่าคนอื่นคงไม่รู้นอกจากองค์สมเด็จพระบรมสุคตจยิงได้นำปลาตัวนี้ชื่อกระวีละไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระเชตวันมหาวิหารแล้วกราบทูลถามองค์สมเด็จพระพิตมารว่าพันเตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าเ <c oughs> พราะเหตุใดปราณีจึงมีสีเหมือนทองคําแล้วว่าเพราะเหตุไรจะมีกลิ่นปากเหม็นพุ่งออกตลบแบบนี้ไม่เวลาอาปาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีตากาตว่ามามหาราชาขอถวายพระพรพระมหาบาพิตรพระราชสมภารปราณีชื่อว่ากปปิละพิโคเป็นผู้สูตรคือทรงพระธรรมวินัยมีบริวารมากในธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรมีนามว่าพระพุทธกสก ผูกความทะยานอยากในลาบครอบงำด่าบริพาทพิสุผู้ไม่ถือคำของตนนี่เรียกว่ามีความอยากทะเยอทยานในลาบสการะอยากได้ลาบมากแล้วก็ด่าปริพาทบรรดาพิสุที่ไม่เชื่อความฟังตนที่ว่าตน,นเป็นคนรู้ตน,นเป็นคนพิเศษ <c oughs> ไม่มีใครดีเท่าตนแต่ผู้ไรตนจะต้องเชียอทำลายพระศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสุ <c oughs> ให้เสื่อมทามลงนี่จำให้ดีในเวันาท่านทั่งหลายนะอย่าเมาในลาบเสกการะและก็อย่าท่านงตนว่าเป็นผู้วิเศษ เราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบรมาโลกเชตจงตัดความเมาในลาบตัดความเมาในยศตัดความเมาในคำบันเสริญตัดความเมาในการมสุขอัน <c oughs> นี้มันปรากฏชัดเราสังเกตกันได้ง่ายดูใจของเราดูจริยาของเราถ้าเราทำอะไรขึ้นมาและถ้าเป็นที่ไม่ถ้ามันไม่ถูกไม่ต้องทำตามจริยาในพระพุทธศาสนา ใครเขาตักเตือนก็ต้องเชื่อฟังยับยั้งในการกระทำของตนมิเช่นั้นผลก็คือจะได้อย่างท่านกัปปิลาภิขุ <c oughs> แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต,ต่อไปว่าเขาก็ไปเกิดในเวจีมหานรกติกรรมนั้นบัดนี้เกิดเป็นปลาด้วยเสียแทงผลของกรรมก็พราวะว่าเธอบอกพระพุทธวจะนะ กล่าวคำสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสิ่งการนานนี่ที่มีจิงได้อัตภาพมีสีเกล็ดของตัวนะเหมือนทองคํานี่ผลที่การสอนทำด้วยเจตนาดีในวาระแรกเป็นผลให้เธอมีเกล็ดเป็นทองคาสวยนี่คนบอกทำนะแกมีรูปร่างสวยในชาติหน้า แต่เพราะความระยำที่ทำลายพระพุทธศาสนาคือเมาในลาบเมาในคำดเสริญเมาในบริวารมีจิตอิจฉาดิสิยาบรรดาพระสมท่านหลายที่เข้ามาตักเตือนดาว่าท่ันหลายเหล่านั้นจึงมีปากเหม็นกลิ่นเหม็นเหมือนอุจาระ แล้วองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงมีพระพุทธดีกาจัดต่อไปว่าพระมหาบพิษอาตมาจะให้ปลาในพูดเจาไหมราชาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าต้องการพระพุทธเจ้าข่าลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่ากปิละดูก่อนปลา เจ้าชื่อว่ากัปปิละใช่ไหมพระาก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสถามว่าเจ้ามาจากไหนราก็ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้ามาจากเอเวจีมหานรกพระเจ้าค่ะพระศาสนดาจ,จึงถามว่าพระโสธนะพี่ชายของเจ้าไปไหน รายก็ตอบว่าพระโสนะมีชายไปปรินิพาน์แล้วพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบระมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดถามต่อไปว่าคนนางสาธนีมันดาของเจ้าเวลานี้ไปไหนรายก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเวลานี้อยู่ในอเวจีมหานรกพระพุทธเดียวค่ะ พระศาสดาสทรงตัดถามว่านางตาปนาน,น้องสาวข,ของเจ้าไปไหนประก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าเกิดจ่นในเวจีมหานรกพระเจ้าข่าพระศาสดาสทรงตัสถามว่าบัดนี้เจ้าจะไปไหน ราชีกบพีระก็กราบทูลองค์สมเด็จพรจอมไตรว่าพันตีพระกวาฆ่าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระผู้เดียวค่ะถ้าพระพุทธเจ้าตายจากที่ปลาไปความเป็นปลาแล้วก็จะต้องลงกลับลงไปสู่วเวจีมหาน,นุกดังเดิมเมื่อกล่าวดังนั้นแล้วอาศัยความร้อนใจคอามงามในจิตคิดว่าเราไม่น่าจะเลวอย่างนี้ อาศัยความกลุ้มใจเอาจริงเอาศีรษะฟาดเหลือทำการละตายแล้วในทันทีทันทีทันใดเมื่อตายแล้วก็กลับไปเกิดในนรกใหม่มหาชนนั้นหลายได้ฟังก็สลดใจอย่างยิ่งนี่แหละบรรดาท่านพิสุทธสมณีทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมารับฟังเรื่องราวข้าเวจีมหานรกก็จุงจำไม่ด้วยช่วยกันจำ หากว่าท่านมีลูกท่านมีหลานที่เขาตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาก็ขอให้เขาบวชได้ศรัทธาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เห็นว่าใจของเขาถ้าจะไม่ดีจริงๆแล้วก็ย้ายเขาบวชในพระพุทธศาสนาเลยเป็นภัยใหญ่เพราะว่าการบวชนี้ถ้ากําลังใจเสียแล้วก็โทษมันหนัก ชาวบ้านค้นด่ากันตั้งร้อยครั้งครั้งพันครั้งเขาไม่ตกอเวจีมหานรกแต่พระด่าพระเน่ลงอเวจีมหานรก,นพ,รพ,รนนรกพระอิชาฤษียะพระพระมัมเนเมาในรลาบเสการะคือลโลภมากอยากได้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่ชอบธรรมความจริงเขาให้แต่ก็ให้โดยชอบธรรมแล้วสอนทมเขา มื่อก็ให้แล้วมันโดยชอบธรรมแต่ว่าจิตใจของท่านเกิดกำเริบไม่ชอบทมเห็นว่าลาบสการะมากจึงท่านนงตนว่าตนเป็นผู้วิเศษแล้วกลับดัดแปลงคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมโอรเชธิ์ไม่ดัดแปลงก็ไม่ได้รู้ว่าเดียวพระทั้งหลายท่านหาว่าโลภมากแต่เขารู้ว่าโลภมันก็อย่าเสียคนก็จําเป็นที่จะต้องดัดแปลงคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพล นี่เป็นอันว่าหนึ่งความโลภเป็นปัจจัยให้ท่านกปิละลงอเวจีแล้วมาเกิดเป็นปลาปากเหม็นแล้วกลับลงอเวจีใหม่รายการที่สองความเมาในศักดิ์ศรีรายการที่สามความอิจฉาด้วยยาที่จิตมีดาบรรดาพระทั้งหลายที่ตักเตือนด้วยดีเป็นอันว่าท่านผู้นี้ต้องลงอเวจีเป็นวาระที่สอง อรมบ,บรรดาท่านอย่างไรเรื่องนี้ก็กล่าวย้ำกันเพราะในวินัยมีแล้วแต่ว่านี่มันเรื่องของไตรภูมิจำเป็นต้องมาเล่าใหม่เข้าใจว่าที่พูดไวในวินัยบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้จึงขอมาซ้ำใหม่เพื่อความเข้าใจของท่านและขอทุกท่านจงเป็นผู้รักษาพราะธรรมวินัยไหมไว้ถ้าจิตใจของท่านยังห่าง บรารมีสิบยังห่างจรณะ15้านี่ความจริงผมว่ามีอยู่นะที่ห่างจรณะ15ยังมั่วตัวอยู่ในความโลภโมโทสันถ้าใจของท่านเป็นอย่างนั้นแล้วก็พยายามดัง,งับใจเข้าไว้ยังงยังไงอดทนเขาไว้ถ้าทนไม่ไหวก็สิกออกไปใช้จากเขตพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าในภรษาก็ไม่เป็นายสิกได้ มิฉนั้นแล้วก็จิตใจของท่านเมื่อมันไม่ดีเวลาตายไปก็ดูตัวอย่างท่านกบปิละกนางสาานีตาตาปนาเป็นต้นอารบันดาท่านสาวกขององค์สมเด็จพระทศพลเวลานี้การเวลาที่จะคุยกันก็หมดแล้วเรื่องข้อเวจีมหานรกวันหลังฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี